ในพระพุทธศาสนา คำพูดไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยหายไป แต่เป็นกรรมที่อาจพาเราสู่อบายภูมิได้ทันที หากทำครบองค์ และแม้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เศษกรรมก็ยังตามมาไม่จบ 1. มุสาวาท การพูดเท็จ องค์กรรมมีสี่อย่าง 1. มีเรื่องไม่จริง 2. มีจิตคิดจะมุสา 3. มีความเพียรในการมุสา 4. ผู้ฟังเชื่อตามที่กล่าวนั้น ผลกรรม ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตถูกตัดลิ้นหรือลิ้นเน่า บางตนไม่มีลิ้นเลย พูดไม่ได้ ปากมีแต่เลือดหนอง เปรตบางตนพูดออกมาก็มีแต่กลิ่นเหม็นและเสียงแหลมรบกวน เศษกรรม กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ พูดไม่มีคนเชื่อ ปากไม่น่าไว้ใจ 2. ปิสุณาวาจา การพูดยุแยให้แตกกัน องค์กรรมมีสี่อย่าง 1. คนสองฝ่ายที่ไม่เกลียดกัน 2. เจตนาให้เขาแตกกัน 3. กล่าวคำยุแยออกไป 4. ผลเกิด คือเขาแตกกันจริง ผลกรรม ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตโดดเดี่ยวอยู่ลำพังในที่เปลี่ยวเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีมิตร แม้อยากสื่อสารก็ไร้คนฟัง เศษกรรม ชาติต่อมาอยู่ในสังคมที่ถูกตราหน้า เป็นคนแตกแยก ไม่มีใครไว้ใจ 3. ผรุสวาจา การพูดคำหยาบ องค์กรรมมีสามอย่าง 1. บุคคลผู้ถูกด่า 2. มีโทสะในใจ โกรธจริง 3. กล่าวคำหยาบออกไป ผลกรรม ตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เสียงโหยหวน เช่น สุนัขเห่าเสียงหลอน อีกา หรือสัตว์ที่ไม่มีใครอยากได้ยิน หรืออาจไปเกิดในนรกเสียงเจ็บปวด ถูกตีปาก หรือมีไฟพวยพุ่งจากปาก เศษกรรม เกิดมาเสียงไม่น่าฟัง ใครได้ยินก็รำคาญ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ 4. สัมผัปปลาวาจา การพูดเพ้อเจ้อ องค์กรรมมีสองอย่าง 1. พูดโดยไม่มีประโยชน์ 2. เจตนาเพื่อเพลิดเพลิน ไม่แสวงหาคุณธรรม ผลกรรม ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตไร้เสียง ขยับปากแต่ไม่มีเสียงออก บางตนเป็นอสุรกายที่พูดไม่รู้เรื่อง เสียงปนเปเหมือนเพ้อคลั่ง เศษกรรม กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ พูดไร้สาระ พูดมากแต่ไม่มีคนอยากฟัง สรุป วาจาชั่วแม้เพียงคำเดียว หากครบองค์ก็ลงสู่อบายภูมิได้ จงรู้วาจาตน ก่อนจะกลายเป็นเสียงแห่งทุกข์ไปอีกนานแสนนาน